สวัสดีครับผมกูแบซามเพจกูแบสาแมแทรกเตอร์ครับ ก็มาดูกัน PC 45-1ขุดตอหม้อนะครับ แล้วก็ตอกเสาเข็มครับ นี่เสาเข็มนะครับ มาดูกันรถเล็ก แต่ว่ายังแรงนะครับ ก็พิกัดทำงานก็อยู่นราธิวาสเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอยู่อำเภอรือเสาะ ตำบลตะลุฮาลอนะครับ ตำบลละโลนะครับ ทำงาน มาดูครับ เละพริกขี้หนู เละพริกขี้หนูนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดในการ พากย์นี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ เจอของแข็งนะครับ เล็กเจอของแข็ง ยังแรงยังแรง ยังแรงนะครับ นี่ก็คนขับคนที่สองนะครับ ก็ฝีมือก็พัฒนาขึ้นเยอะนะครับ เจอของแข็งแล้วครับ เจอแล้วครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับท่านผู้ชมที่มีงาน งานขุด เจอของแข็งแล้วครับ ผมให้เช่าแมคโครนะครับ เจอของแข็งแล้วครับ น่าจะเป็น ซากบ้านเก่านะครับ เจ้า พอดีผอ.โรงเรียนนี่ก็เขาจะทำจะสร้างใหม่นะครับแล้วก็มีการถมดิน แล้วก็ตอกเสาเข็ม ขุดแล้วก็ตอกเสาเข็มนะครับ เจอของแข็งแล้วครับ เรามาดูกันนะครับจะไหวไหมครับเล็ก เจอของแข็งแล้วครับ ดูคนขับนะครับมีการมอง ในหลุมด้วยนะครับว่าเจออะไรบ้าง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพจกูแบสาแมแทรกเตอร์ครับ ทีมงานกูแบสาแมแทรกเตอร์ยินดีรับใช้งานนะครับ เจอของแข็ง ดูกันเป็นยังไงบ้าง ยังไหวหรือเปล่ายังไหวอยู่หรือเปล่า ก็รถ PC Komatsu PC 45-1 เทียบเท่ากับ 40 รุ่น 7 นะครับ ก็ใช้งานดีแรง ทนด้วยนะครับ ก็ปุกกีมีหลวมหน่อยนะครับ รถเก่าก็เป็นธรรมดานะครับ ปุกกีหลวม ดูคนขับนะครับก็ตะเต็มปุ้งเลยครับ คนขับทำงานดีนะครับ ทำงานตั้งแต่เช้านะครับไม่กู้งานครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลอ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 ยแล้วครับ ลอยข้างแล้วครับ ปกติของรถเล็กนะครับเวลา กดอะไรเจอของแข็งก็ มีการยกล้อข้าง มีการยกล้อข้างด้วยนะครับ ดูนะครับโอ้ ก็ลึก120นะครับเจ้าของพอดี ผู้รับเหมาก่อสร้างนี่เขาจะเอา กว้าง120แล้วก็ลึก120นะครับแล้วก็ ตอกเสาเข็มด้วยนะครับ เจอของแข็งแล้วครับ เจอแล้วครับ โอ้ย เจอแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยกล้อยกล้อ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เพจกูแบสาแมแทรกเตอร์แล้วก็ช่อง YouTube กูแบสาแมแทรกเตอร์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้ยยกล้อครับยกล้อครับ ครับเรามาดูกันกดเสาเข็มนะครับ มาดูกันรถเล็กกดเสาเข็ม จะเข้าไหมครับ จะลงไหมครับ โอ้มีการยกล้อด้วย มีการยกล้อด้วยนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับยกล้อเลยครับ เล็กแต่หัวใจใหญ่นะครับ โอ้ย ครับก็ วันนี้มีแค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ